สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านครับผม ลุงเขียวเซียนอีสานครับผม มาทางนี้กะ
สวัสดีครับผมลุงกรเซียนอีสานครับผม
เอาสิไปยังไหนมากไหนคือจังเปียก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 เสียนี่
ห่วย มันวิซ่าตัวเบาว่ามีกับขวมน้ำก็ลอยมาเลยล่ะครับ
โอ้ความเนี่ยความน้องเนี่ย
ครับผม
สิไปยังเนี่ยความมาสิไปยังเนี่ย
ห่วยมันเมื่อไรก็ไปหาตาปลามื้อนี้สิมาขุดหนูน้ำหมูเบิ่งเสร็จแล้วมันก็หามันได้
สิมาหาขุดหนู
กี้ได้ปิ้ง ครับผม
เอามาทางนี้กะ
สวัสดีครับต่อไต้เซียนอีสานครับ
โอ้ ต่อกับมาต่อไทยอีสานกับมาพี่น้องมื้อนี้ มาพูนมากับหัวหน้าชาติกับพอถากับพุ่นออกไปก่อนแล้ว
ไปกวนนี่
เออ
เจ้ยมันบ่บอกกันเว้ยมาลอยมากวนแล้วหาบังน้ำเลิกเฮ็ดจังไดหมอหนึงสิบ่ฟูงลุงติ ฮะ
เอายางหาขวยหายางน้ำกันนอนลุงกวนเนาะ
ครับผม
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องหาขุดหนูมื้อนี้
พ่อไปโอ้ย
มาทางนี้กะพอถาครับผม
สวัสดีครับภาษาเซียนอีสานครับผม
สวัสดีครับผมทานไทยอีสานครับผม
เอามื้อนี้ก็มาหาขุดหนูคือเก่าเนาะพอถาเนาะ
ครับผม
เอาเฮาหาดูนี่พ่อสิขวยสิเอาอยู่นี่
พอแล้วครับพอแล้วครับนี่ครับ
ไปขวยเพิ่น
นี่ครับไว้ครับแล้วก็หู้อยู่เลยครับ
นี่หู้นี่ขวย
ครับผม
โอ้ โอ้เพียขวยบักหลายเพิ่นสิไปจังไดพอถาสิก้นหู้ใดเหนียว
ครับผมครับผม ไม่ได้เปิดคู่ไหนดี <laughs> เออ อัดไว้เลยตั้งหมดอัดไว้เลย
อัดหูไปเลย
อัดหูไว้เลย
ถ้ามันเปลี่ยนออกนี่
มึงนี่พี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้ขวยอยู่ทางไหนขวยพอถา
นี่ละขวยแต่ว่าหูบ่เห็นนี่ฮะ
บ่หู้ไหม หู้มันอยู่ซื่อนี่ดินี่
หูมันอยู่นี่แล้วมันวนไว้มันอัดไว้
นี่อยู่ซื่อนี่โอนไว้
แต่ มันปิดนะ
หู้นี่มี
มันปิดนะมันปิดหูไว้นะ มันปิดหูไว้ เนี่ยมันปิดหูไว้
กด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 
เต็มเบิดเลย
โอ้มื้อนี้มาเต็มคาราเบลเลยพี่น้อง มาคนหนูมื้อนี้มาเต็มคาราเบลเลยพอถาภาพทีมงานใหญ่มากเนาะลุงกวนเนาะ
แม่นครับ
เต็มคาราเบลเลย
หมันอยู่หรอกครับพอเขียวลงมือเองมื้อนี่
เฮ้ย เบิ่งคลิปสี่พันมาบ่พี่น้อง ก็พอถาสวดสิได้ จะ เทียสวดสิได้กินเพิ่นน่ะ
เมื่อจะว่าแตกคนมัน
จังสิพาเฮาไปเอาอันอยู่นั่นอีกเสืออยู่พุ่นน่ะ
นี่จังว่าได้เนาะบ่มีก็แล้วได้คือว่า
แม่น อันพายกับพาดคือว่าล่ะพี่น้อง
เราเป็นทางวิ่งคนง่ายอยู่
อันถ้าพูดเพลงได้หมอ
โอ้ยเจียน
มันคนไงก็เพราะคนอยู่แหละ มันก็คืออัดไปพร้อมมัน โอ้มันไปตื้นๆนั่นตัวนี่ไหม
เฮ้ยหนูมันซุ่มดิ
บ่
มันดินบ่อันนั้นเนาะ
ถ้าได้ดักถ้าได้ดักขันบ่มีก็ไปว่าเอา
นั่นนั่นไปเลย
ขันบ่มีก็เอาหู้ไม่ดิ
เออ
มันวางสิได้พร้อมนี่เขาบ่มีหมาเนาะ
คือว่าให้เอามานำวะคือบอกหมีมานำ
เอาพอท้า เสาะ
โอ้ยกวนไปโลดจะไปเสาะมัน
เอาเสาะให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
มันไปตื้นๆนึงนะ
ไปเรื่อยๆนะ ไปตามข้ามมันอยู่
โอ้มันไปบ่มันไปบ่เลย
ไปแล้ว
หูนี่ไปหันไปหาหูนั่นเออ
ออกพุ่นไปพุ่นนะ พุ่นไปพุ่น ไปแปลพุ่น แต่พรุ่งนี้ก็ไปนี่เออ
ว่าจะไปจัดไรถอเหล้าขวนอ่อนอยู่
โอ้โห
หมอขวนอ่อนอยู่
นั่นเห็นบ่ท่านนี้ไปทั้งพี่ท่านนี้ไปทั้งบุญ
นี่แยกอีกบ่เคยหู้ทางผีนี่บ่แยกมาบ่
หนูมันหัวตะเห็ดไหมมันขดไปใหญ่อยู่ดิ
บ่ไม่หรอกมัน
นั่นนี่
มันกดไปไกลหู้ไกล
มันจะขึ้นหากูแท้พุ่นนี่
มันมี นั่นไหนบ่ไปหากูแท้ละเออนี่
แมนใส่กูแท้ แมนใส่กับหู้เขาอัดพุ่นล่ะ
มันมีขี่เอมันเคลียร์ดินอยู่นี่
เสียง
อืม
เฮ้ยใส่ถังมัน
อะไรบ่
จะไปดีปะ
ถังไป
ไปอยู่กับตัวห้าไม่เปียว พอเท้าอันมาทางนี้ไปนะอัดไปเนี่ย
เอาไปนี่บ่ทันอัดดิอัดได้ดีเด้อ
หูนี่อัด อัดแล้วอัดแล้ว
อัดไปอัดไป
หาเปียวหาเปียว
คันอัดเปียวได้ก็มันมีตัวมันได้เหรอได้หนู
คันเปียวบ่อัดมันยังบ่ได้
ไม่ยังตัว
ครับเปียวครับ
เอาบาน เออเดี๋ยว เอาครับพลามามามา
เดี๋ยว สอกันนะพอท้า
เบิ่งกันเด้อล่ะประกบอ่ะ
เบิ่งกันเบิ่งกันพี่น้อง
ครับ
หามันจังเห็น
ต่อพอแปลว่าต่อ
กำลังหาขึ้นได้ขวยไงวะ
ปล่อยไปลวกปล่อยไป
ว่าจะขึ้นได้ขวยไงวะ
แม่นปะ
เขามากวนทางเปียวด้วยนี่
เอาโดนหกคน เป็นหยังอยู่นี่
ต้องเสียงหนู
ดมกันนะพอท้าดมกันนะ
โอ้ยมันจะไปหอดมันดอก
พอท้าดมกันนะ
ภาษาดังบ่ดีทำนุ่งก่อนเด้
เอาลุงกวนเอาเบิ่งกันนะ
นี่
กลมกันนะลุงกวน
เอาเฮ้ย
เร็วเร็ว
กูเหี้ยแตก
เฮียแตกสิ
เอาดมมากันนะลุงกวน
โอ้ยดมจะได้ดมแนวอื่นแค่นี้เว้ย
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
โอ้โห นี่ติดสายยาเขาว่ากินบ่ขี่วะเนี่ย
ถอดครับ
กินยังก่อนกินว่าขี้
มันบ่ค่าย
แล้วเขาว่าเห็นโผล่ใหญ่พะนะ คือมุดน้ำบ่แม่นมันสิมุดน้ำลงพะนะมามุดแข่งกันในถอยอีพอ
น้ำน้ำ
ไปเรื่อยๆพี่น้องตัวนี้ก็กำลังสอนเอาลุงก่อนเนาะ
จกคนไปกันไปหยัง
เป็นไง ฮะ
บักจกคนไปน้ำกันไปหยังวะ
ตอนนี้พอเดี๋ยว
คนพ่อนั่นไปเดี๋ยว
ต่อยกดพอกันเด้อ
มันอยู่นั่นโพดมันเสียไหมเสียมเสียมเสียมมันเสียมเหียนครับโพดเว้ย
ห่วย ขันมาทางพี่มันสิบ่มีเปียวมาทางนี้ติลุงก่อน
มันจะ ว่างมัน
เฮ้ย
ว่างว่างฝึกจกตรงนี้ไหม
ว่าขันออกพี่นี่บ่ได้สันดินี่
ฮะ ว้าย ปลากระป๋องก็มีอยู่ด้วยล่ะ
โอ้กินปลากระป๋องก็มามาติ
เออ แต่จะได้มันบ่ได้ก็เทจังไดแล้ว
โอ้ยอย่าเปียวว่าเปียว บ่เห็นเด้มันหก
มัน6 เมตรตั้งทางอีกวะเอามีทางอีกวะ
บ่ไปพุ่นดอกหนูสิขึ้นนี่ใส่ขวยนี่ พอเขาคนตั้งเปียวพอขวยอยู่เทิงคู่พี่ ตามพิสูจน์หลักฐานวะ คนเบียงออกไปต่อหาหูใหญ่มันหลก เออ เห็นแล้ว
ต่อก็มันก็น่ะ
โอ้หูลึกลงเรื่อยๆเว้ย
เอ้ต้อยจับมัน
อ๋อมาไกล
บ่ไกลครับบ่ไกลบ่ครับ
เออแล้วมันออก พุ่นแล้วมันสิไปกู้มันแท่งในพุ่น
เดี๋ยวกูเที่ย ไปใส่บ่ แต่คิงนิ่งคิงนิ่งไปพุ่น
นี่
มาเฮ้ย
ไอ้ตัวยังทาง
ไปไกลอยู่
คนอีกคน
ไปอีกอยู่
ครับ
ทางอีกติตัวพี่จุใส่มีดมาทางอีกซอยกันมันเฮาบานนี่
มันจะโค้งเขาหากันหนีไปเลย
ลอยมาทางพี่ไหมครับ
แอนมันจะไปไกลทางออกเลย
โอ้ยบ่ทางบ่ได้แล้วมัน เอา
บ่เห็นบ่เห็น
มียังไงมันกินหอยติ
หอยวะ
กินหอย
ห่วยคือหัวกระกวนเฮียคือแตกเลยบ่เว้ย
โอ้ยนี่ยกสองเลยเฮ้ย
แม่นบ่ แต่สิเป็นหนูไปหมดแถวนี้นะ
ไป
นั่นนั่นนั่น
คันบ่มีก็ไปว่าบ่มี
ต้องมี
ต้องมีสักวันบ่
ต้องมีสักวัน
มันสมความน้ำความหยังมาบ่
นะ
ผมหำเปียกบ่เนาะพอ
ต้องมี
ว่ากันบ่เมียว่าลายคนมัดมือเลย
ห่วย
บ่แม่นนั่นหนู
เดี๋ยวพาคนหลายๆคนจะหาหู้พ่อหรอกจะหาตัวหั่น
มันนั่น
เฮ้ย
ที่ไกลนี่มันหยัง
เสียงรถแกไหม
มันเสียงหนูแม่นด้วย
คือพ่อว่าแพ้แว่เว้ย
จัก เดี๋ยวจำเสียมซะบ่ห
เออเสียมลามเสียมลาม
หูนี่ครับหัวหน้าบ่นี่
แต่ว่าไปใส่คนสาวด้วยนี่
ผมดมมึงแล้วผมว่ามันสิมีอยู่นะบ่หากับหกตัวล่ะอยู่นี่
โอ้ยก็ได้
ก็คือบ่พอผงมันเถอะนี่เลย
ไฟสั้นมีดมากันไฟสั้น
ครับ
ตีลงตีลงบักจกเย็ดไหม ดามใช่ไหม โอ้ยบักจกกับเสียงกับมีแต่แนวร้อนๆเหียนเถอะโอ้ย
อันนี้ร้อนมันก็
ยังเรื่องภาษา
อันนี้ร้อนบ่ออกดิเขาตอกกับกู
วันเป็นหยัง
เอา ออกจากถุงบ่ละอัน
เอาแล้ว
เอ้ว่ามาเอาเสียน้ำไปน้ำคือของเก่า
มึงแปลวหนึ่งเด้อนี่แปลวหนึ่ง
เออไปหันก็อัด
นี่
เรา
หัวนั่นอัดไป
แปลวนี่
จะได้ไปก้นอีกได้
ตรงนั้น
ส่งน้ำพวกนั้น
นี่แปลวนี่แปลวหนึ่งนี่
มันสิเกิดหาหัวนะ
ต้องน้ำสูงหูนะพอทา
บ่พอหูนึงแต่มันพอหูนึง
น้ำหน่อยๆเนาะเอา
มั่วอะไรมั่วก็ต้องหาหอย
ไปละไปละเห็นไหม
ไปแล้วพี่น้องอ๋อคือห้อยขวดไปมาอยู่พอทา
เออไปแล้วมันไปไม่ หูไปไม่ละ
หักไปทางไหน
พูด
หักเขาคู่บ่เออนั่น
เขาคู่มัน
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อตอเบิ่งเด้อลูกไอ้บาดนี่
ว่าตัว
เบิ่งมันไปหา
กำลังมาครับ
คู่มันนี่
ห่วยมันสิมานั่งอยู่นำกันทางสียังไงวะ
ไปที่กะ
ไปหาคู่มันดิ
บ่นสิได้ทางอีกติฮะนี่
บ่
เออ
เกินนี่เดี๋ยวมาหากันนี่
ไม่ครับ
โอ้ย
คนป่วยนี่
ว้าวไม่เกินให้คน เกี่ยวตัวลงไป ให้ทีนี้เลย
อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้ว อัดแล้วลุงก่อน
ฮะ
อัดแล้ววะ
อัดเสียงมันอัดจังได
ฉี่ควยพุ่นอ่ะ
บ่มีตัว
พุ่นอ่ะ
นี่เลยนี่
ตกมาตัน
ลงมาต้านพะนะ
อัดไว้เนี่ยอัดนั่นนะฮะมัน
เดี๋ยว
อัดในพอท้าห้ามถูรู้
ยกกันมันสิแต่มันมีมันสิ
หาทะลุไหม เอาฟังเอาฟัง
แม่ชกกัน
นั่นไหม
ไปยังไงเหมือนกันน่ะ
มันตันมันตันมันตันมัน
ตกมาตัน
ไปได้พอท้าอยู่นี่ เพียงใด
ท่านเขียน
เต้นนี่เสียนบ่เต้นนี่ฮอดมาแรง สิบัดแดดก้อนนี้เลยหัวหน้า
มันอัดไปเรื่อยอยู่ดีล่ะ
กู
มันผัวมันถึงนี่
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไหนล่ะไหนล่ะ
ต่อเบิ่งไหมต่อ
เวลาแล้วครับ
เห็นหางเห็นหางเห็นหาง
ลุงก่อนลุงก่อนเบิ่งไป
เฮ้ย
สอบไหม
เอาเฮ้ย
โอ้ยเสียจังได้เห็น นั่นเท่าเลยเว้ยเสียเลยนี่
จะมาหามันเลยครับ นี่
นี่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 
เอามีสองหูหูไตหูเทิง
เอา
มันอยู่หูไต
เอา
เอาซอออกไปก็ได้นี่มันบ่ดึงบ่ออก
ซออีกซออีก จับไอ้หลอนว่าลุงก่อน
จับหางอยู่นี่นี่หางมัน หางหนูบ่มันหางมัน
เอาพี่น้องแต่ว่าบ่ท่านได้มั่นใจเด้อว่าได้บ่ได้นี่ต้องใส่ถุงก่อน
เอาแบบมีชีวิตคือแบบบ่มีชีวิต
แบบได้เก่า จับกำคอเลยหีเลยพี่น้อง
นี่มา โอ้
โอ้บักใหญ่เลยพี่น้อง้
โอ
บักโทนใหญ่
สุดยอดแล้วนี่
ไป
โอ้ สุดยอด
เอาแนวมาหักเขียว
ไปเอาถุงไปต่อถุงไหม
สุดยอด
เอาแนวมาหักเขียววะ
ข้าวเช้าข้าวเช้า
พอท้าแขวว่านี่
หัก
ฮักเจ้ากันฮักเจ้า
บ่หัก
โอ้ยบ่หักหรอกเพิ่นสิเก็บเพิ่นสิเก็บ
โอ้ยบ่หักจังได๋ฮะมันเป็นคนเด็กคนพี่กันเลยให้มีอีกตัวบ่
ไปเอาถุงแม่นพยซ่านถุงเจ้าใส่
ถุงไหมต่ออยู่
ป๋อเพิ่นมาอ่านเลยติป๋อสมน้ำมาเป็นเจ๊ก
มันมีสองคู่เฮ้ย
นี่วะ
มันแยก
เจ้ามือละพ่อนี่น้ำมัน
คนนำไปอีกแล้ว
ป๋อเบิ่งเลยพี่น้อง
ครับพ่อท้า น้ำตัวนี้มาจากมือแล้วครับ
พ่อน่ะ
เบิ่งแน่จักกิโลเฮิรตซ์นี่
3 กิโลเฮิรตซ์
เดี๋ยวบักจกตานี่บ่เฮ้ย
ไปเรื่อยๆอยู่
ไปเรื่อยๆเห็นบ่
เอาพี่น้องบ้านนี่ บ่ผ่านแล้วพี่น้องบ่ผ่านแล้วได้มาแล้วหนึ่งแต้ม
หูนี่มันมาไหนหั่นหูเทิงนี่เนี่ยหูนี่
หูไต่หูเติ้ง
เขียนนี่
บอกคนละหูเด้หูเขานำมาแต่บุญหูอยู่มันโลกไตมันสิสุดแต่ว่าหูสิมันสิออกจากหวยไงวะคือมันแน่นกันบ่มันก็ได้เห็นหางสักลากบ่คืออยู่ในฐานนั่นน่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวบังจกกันบังจกครับ
อย่าไปจกอย่าไปจกหามันมีสิ่งชั่วร้าย
บ่แม่นบังจก
โอ้ตีบักจกตันสิ
ต้านก่อน แม่น
โอ้โหหลายวะเฮ้ย
เออเดี๋ยว
เอาต้านลงกันต้านลงกัน
พ่อครับเดี๋ยวเราจกต้านก่อน
โหแต่โหทั้งโหไปดิ
แม่น
แม่น
พี่น้องยังนำอีกไปเรื่อยเนาะพอท้าเนาะ
ไปคนเนี่ยมันสุดเลย
โอ้ยมันอัดตัว
กลบ่สุดพอท้าว่าสิกลเฮ็ดหยัง
นี่เข้าไปคนละหู
ลงแล้วก็
โอ้ยมีอีหลีมีอีหลีหนูอยู่
มา
มี
นี่มี
อย่าว่าความกูแท้เด้อ
มันโอนเด่นมันโอนไปเรื่อยๆ
โอนไปแหละ
นี่แหละ
เลย
นี่
ดักลงที่ออก
บ่เฮาสินำกูแท้อีกที่หั่นนี่หนูกล้วยเนี่ย
นำเหรอครับ
แปลว่าเฮากลหนูนี่เฮากลมาแต่3กิโลเฮิรตซ์พอท้าว่าพี่น้อง
นี่นะนั่น เห็นบ่
แม่นอีหลีถา
แม่นบ่
มีถามี
มี
มันโอนไปอยู่
จะได้ก็มี
อัดไว้นะเฮ้ยหามันผุงมา
เบิ่งแปลทางหมดเด้อ
เบิ่งแล้วอัดแล้วเปียวทางคน
เดี๋ยวเบิ่ง
มีแท้จะได้ก็มีแท้ ไหนจะปีอยู่ไหน
คนพี่ละลูก
โอ้ตันแล้วนี่
นี่เป็นโผงมันเลยครับ
เออ
ผงหูแยกว่าตัว
แม่นครับ
โอ้ยหูแยกเบิ่งกันนะตัวเบิ่งกันนะ กันเอาเสียมากันนะลูก โอ้ยเป็นหูแยกไปตัว
มันมาทางพี่
เออไปทางนี้น้ำอีก
แม่นครับ
เงียบบานนี่
นี่เปียวอยู่นี่
เป็นหูแยกตัวไปทางไหนก่อนนี่
ควบอยู่นี่
ไปทางซ้ายทางขวาเดี๋ยวเราปล่อยเจ้าอีกนะครับ
พยซ่านอัน
นั่น
ครับผม
ถางตัวนี้ออกกันนะพยซ่านห้องไม่เอามีดถางกันนะหูแยกได้บานนี่
ครับ ครับผมเป็นทางแยกบ่
มึงบาทนี่
เป็นทางแยกเออ
คือสิหากินยากสิเนาะ
นะครับผม
3 กิโลเฮิรตซ์นี่เนาะ
ครับ
แม่นแม่น นี่ตัวนี้ผมปิดไว้แล้วนี่แต่ตัวนี้ก็ได้
ถางไปอีกถางไปอีก ไปตัวนี้ก่อนเนาะต่อเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องนี่สอดใส่จริงก็ขึ้นอืดตัวนี้
ไปไหนล่ะ
ว้ายสองหูแยกแล้วครับท่าน
สองหูแยก
แยกไปไหน
แยกไปเพียงอันหนึ่ง
นี่อยู่ดิ
นี่หนูเนี่ยอยู่นี่ละ หนูขวยใหญ่ปานนี้มาไกลปานนี้ใส่ตัวเดียวเป็นไปบ่ได้หรอก
ผมมีแนวบี้เนาะ
เอาตัว
แปลนี่แปลนี่ผมปิดไว้แล้วนี่นี่มีแปลอยู่นี่
ตานนี้เฮา
เจ้าผมว่ามันถือมาใส่กันกับหวยบนนี้
แม่นๆออกไปซ่านออกก่อน
นั่นเรายังบอก
อ้าวอยู่
ผิดแล้วนะ
เห็นบ่เนี่ย
โดนนี้ก็เทตัว กำลังขุดไปพี่น้อง
เนี่ย
มันไปหอดสารคามมัน
นี่มันขั้วมันหานี่พอดีเลยนะ
ไอ้หูมันอยู่ซื่อ
นี่ดิแปลวมัน นี่ดิพ่อลุงเห็นว่า อัดนี่อัดไว้ ปิดไว้ นี่แปลวเนาะ แปลวหูจากมานี่ละ
ขามต่อ
นี่แปลวอีกนะแปลวหนึ่ง
ต่อขามต่อ
แม่ครับ
เห็นบ่เนี่ย
แม่มัน
นี่ดิ
เอา
สอดปุ่นแล้วครับ
เอาไปพังกูแท้ในห้องมื้อนี้
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
แปลวไม่เลย สุดๆเลย
เอาบ่ทันหลอกบ่ทันหลอก
อัดไว้
มันออกมันเห็นแลนแล้ว
แม่นอัดไว้เออ นี่แปลว
โอ้ยหนูตัวนี้เที่ยวตะห้องหัวคนด้วย
เออ
โอ้ยปองนี่แม่กันเอามัน บ่วงมาใส่ไหมผา เห็นไหม ถูกเลย สอดทะลอกมานี่
ตัวนี้ลุงกวางกับเปี้ยงกันเขาแล้วพี่น้องบ้านนี้ก็ ถือว่าเพิ่นสิลดหุ่น มุดน้ำก็บ่จม
มันจมสักที มาฟู่วางแค่นี้
<laughs> มันสิขามกูแท้เลยลุงกวางนี่
ตามครับ
ขามแท้ๆเลย
มันแท้ขาครับ
เนาะ
เอา น้ำมือกันทำไปไหนหูมัน
นั่น หูมัน แต่หูไม่ๆล่ะ
มันท่านพอผูกมันจะเสียยินบ่
ไม่ๆอยู่
บ่
ไม่ๆอยู่ ผมไม่ พูดละ
หูนั่นหูหมูนั่นสุดแล้วสุดหูมันบ่ต่อ
แม่ครับ
บ้านนี้สิน้ำหูนี่เห็นบ่
แม่ครับน้ำมูนี่ครับ
เอาน้ำหูที่ สองที่สามพี่น้อง หูน้ำหัวหน้าชาติบ่ได้สุดเนาะ
แม่ครับ ปิดแปลว่าอะไรนะครับเนี่ย
ไอ้ดีสุดเนาะเป็นตาดักลงเนาะหนูเนาะ
เดี๋ยวมัน หูหลายครับ
แต่น้ำกูแท้เป็นสี่ละพี่น้อง นั่นละ นี่คือนี่วะหูมันจะหลงมาเฮา
พ่อจะห้างบ่เฮ้ย
ก็ห้างหมดแดง
ห้างหมดแดงมีใครบ่
นี่
ห่วยมีใครหู
ห้างซ้ำ
มีใครใหญ่บ่ตรงบ่
มีสื่อแล้ว
ฮะ
มีใครตรงบ่
มีสื่อแล้วมันอยากกับมัน
เขาก็ต้องบีเบิ้ง
คือว่ามีใครหั่น
นี่ตัดว่า
มันเป็นหากองกองไหม
โอ้คือบ่บิดมามึงให้มันห้างใหญ่โอนขู่เฮาค่ะมันนั่นได้ดีตัวไข่มดแดงไหมหมอ
มันจะแง่เบิ่ง
มันคูณสองตัว
เป็นว่ามาก
ทางห้องมีไหม
มันได้แง่ว่าหักเอารถบ่ได้ติ
ทางห้องมีไหม
มันก็ได้ขึ้น
ฮะ แต่มันห้างใหญ่หวะมันอยู่
ถือว่าพี่น้องบ้านนี่พอแล้ว โอ้ สุดอีกก็ต่อ
บ่สุดเด้ ไปเด้ครับไปเด้ไปพุ่นเด้หาแปลวพุ่นนั่นล่ะ
โอ้บอนสิสุดอีกดีต่อ
อืม
บ่สุด
มันอันหูมันหลอดมันตัว
แม่น
นี่ไปหาแปลวมัน
โอ้ย หมูถึกแดดเอ้าห่วย
เฮ้ย
เออ
เออ
แล้วเป็นจะได้เป็นพ่อว่าแพ้แพ้ไป
ใส่มันจากบานหัวปัน
ใส่ยักบาทมึงไม่ไปเลียดว่าของคนนี่นะ
นี่ไปเนี่ยนะไปเนี่ยไปเนี่ยเขาว่าแปลวหน่อยย้อน
ถ้าไม่ตกอกตกใจนี่ไหม
อืมเจ้าว่างูกวนบ่มั้ง
เอา วน จกไปสั้นเอานี่เฮา
ครับ
เอาหัวหน้าข้าง
เปิดหน้าออกเนาะ เปิดหน้า
เอาหูต่อไปสุดอีกแล้วพี่น้อง สุดอีกแล้วพ่อตา สุดคือเก่า
บ่ทันสุด
นั่นสุดแล้ว
เฮ็ดจังได๋พุ่นบ่
นั่นสุดแล้วหูต่อไปเบิ่งแล้ว สุดคือเก่าพี่น้อง
เอ้ยปวดอกปวดเมื่อย
เอา ป๊าดหนูตัวเดียวคือไอ้คักแต่ได้จะกิโลเงินนี่พ่อทานี่
80 กิโลเฮิรตซ์
ก็มันถ้าพอแต่เมียเพิ่นว่า เศร้าไม่เศร้าไหลเฮ็ดหน้าได้กินหมด
สาว นี่สาวสาวตัวนี้
เออเออ
สาวคุยมัน
บ่เศร้าดอกเมียแล้ว
เอาเป็นไงพ่อทา
ฮะ
ตัวเดียวกันหนูคือเก่า
หนูก็ละเฮ็ดแต่เฮ็ดแตนปันนี่
หนูคือเขา
ป๊าคนมาหาคนค่ะเป็นคนสองคนนี่คือสิบ่ไหวพอถาใจออกนี่เนาะ
อย่าไปกวดมัน
ออกว่ากันเป็นมาสองคนเฮาใจออกบ่
ย่านดู
เขาบอกแล้ว
เอาก็ถือว่า
ครับโอ้
พ่อได้อยู่ได้กินกับบ่พลาดเฮาสิเป็นหยังอยู่กินก็ติดตามเบิ่งเนาะพ่อถาเนาะ
มาเตรียมหนึ่งพี่น้อง
เอาได้มาแต้มหนึง ก็
ถือว่า
บ่หมานได้เที่ย
เอา
แต่ว่าคันได้อยู่หันบ่ว่า
ได้อยู่แต่ว่าเฮาก็บ่มีแนวนั้นเฮาก็หาเสียงเนาะคันคน
บ่นั่น
ก็มาผมก็มาคนคุยโยงเนาะ
แม่นครับ
ไปอีกบ่นี่
กันอยากได้หลายตัวไปก็หาคนอีก
ไปอีกบ่นี่ไป
โอ้เอาติดตามเบิ่งนำกันเรื่อยๆว่า
หารอเบิ่ง
สิพาไปใส่อีกพ่อท้าเพิ่น
ทีมงานเซียนอีสานไทยอีสานสิร่วมทีมกันสิหาเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งกะ
โอ้
ติดตามไปเรื่อยๆพี่น้อง
ครับผม
ติดตามไปเรื่อยๆ
สำหรับคลิปนี้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับผม
ับ
ผมโอ้ยเสียงไม่ปั่นเสียงรถ
สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านครับผม ลุงเขียวเซียนอีสานครับผม
สวัสดีครับประธานเซียนอีสานครับผม
ผมกับไทยบ้านครับ
เอาต่อไป
สวัสดีครับลูกกรเสี้ยนอีสานครับผม
ครับผม
สวัสดีครับต่อไทยอีสานครับ
ต่อไทยอีสานคือกัน